สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยา หกสี่ นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นกำหนดการวันแรกนะครับ ของการเริ่มจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนม สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกที่จะได้รับงวดสองนะครับ ก็ได้รับรายงานจากท่านผู้ติดตามนะครับว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นมานะครับ ก็เริ่มมีผู้ที่ได้รับการโอนเงินแล้วนะครับ ก็ทยอยได้รับนะครับสำหรับท่านที่เงินยังไม่เข้าก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าการจ่ายเงินนั้นมีกำหนดการถึง สอง วันก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยา แล้วก็วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กันยาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะทยอยรับเงินได้นะครับ สำหรับกำหนดการต่อไปนะครับ ก็จะ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะครับ ก็จะเป็นคิวของม สามสิบสาม นะครับ ใน สิบสาม จังหวัดแรกที่จะได้รับงวดสองนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด กันยาก็จะเป็นคิวของม สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกที่เพิ่งจะสมัครใหม่ที่ยังไม่ได้รับงวดแรกเลย ก็จะได้รับทีเดียว สอง เดือนเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยานะครับ กำหนดการก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ส่วนกรณีของกลุ่มที่ผลเปลี่ยนนะครับ ช่วงเดือนกันยาเช็คแล้วว่าผ่านนะครับ แล้วประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เช็คแล้วว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นกลุ่มที่ผลเปลี่ยนนะครับ จะมีเพียงผู้ที่จ่ายด้วยตู้บุญเติม ที่ยังสามารถรอผลได้นะครับ จะมีการประมวลผลอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ารอข้อมูลจากตู้บุญเติมในการแยกจังหวัดนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านชำระเงินที่ช่องทางอื่นนะครับ เป็นกลุ่มที่ผลเปลี่ยนแล้วชำระเงินด้วยช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ตู้บุญเติม สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออ่าสำหรับคนที่ผลเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ผลขึ้นว่าไม่ผ่านและท่านอยู่ในเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นม สามสิบสาม ที่อยู่ใน เก้า กิจการ ยี่สิบเก้า จังหวัด ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ข้อที่จริงเป็นแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าผลในเว็บไซต์บอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ การยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ ยื่นด้วยตัวเองก็ได้หรือส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ผมได้แจ้งรายละเอียดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่อย่าลืมแนบหลักฐานเอกสารนะครับ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาใบเสร็จตอนที่เราไปนำส่งเงินสมทบนั่นเองนะครับ ทุกท่านครับ และนี่คือ ภาพรวมของการเยียวยาประกันสังคมนะครับ ณ เวลานี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีมติครม.ออกมานะครับ ผมได้ทำคลิปแจ้งไว้เมื่อช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนละครึ่งเฟสสามนะครับ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็จะจ่ายเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทหลังเข้าแอปเป๋าตังสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์ไปแล้ว ใครที่เงินยังเหลืออยู่ก็จะทบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มสั่ง Delivery ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาเป็นต้นไป ซึ่งจะมีผู้ประกอบการ สอง เจ้าก็คือ Grab แล้วก็ ไลน์ แมน นะครับ โดยการใช้สิทธิ์นั้นจะไม่รวมค่าบริการนะครับ ค่าขนส่งนะครับ ก็จะ นับเฉพาะ ค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดว่าจะต้องกดเข้าไปใช้สิทธิ์เชื่อมโยงกับแอปเป๋าตังอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะรอรายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการลดเงินสมทบประกันสังคมมสามสาม มสามเก้าต่อไปอีกสามเดือนนะครับก็คือมสามสามนั้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มสามเก้าก็เหลือเพียงสองร้อยสามสิบห้าบาทซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับทุกท่านได้รับทราบตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วแต่อันนั้นเป็นมติภายในของคณะกรรมการในประกันสังคมแต่ตอนนี้เป็นทางการแล้วนะครับ ก็คือมีผลบังคับใช้เดือนกันยาถึงพฤศจิกายนนะครับก็ ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่จ่ายเดือนนี้ไปแล้วจ่ายในอัตราปกตินะครับก็คาดว่าจะต้องมีการ ยื่นขอเงินส่วนต่างคืนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมสี่สิบนั้นลดอยู่แล้วนะครับลดตั้งแต่สิงหาคมไปจนถึงมกราคมหกห้านะครับก็คือเจ็ดสิบบาทจ่ายเพียงสี่สิบสองบาทหนึ่งร้อยบาท จ่ายหกสิบบาทแล้วก็สามร้อยบาทจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้จะเป็นอัตราที่ลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสรุปทั้งสามอัตราก็จะเป็นได้รับส่วนลดหมดเลยนะครับ ส่วน ประเด็นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับ การคิดส่วนลดค่าน้ำค่าไฟอันนี้มีหลายท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับการลดค่าน้ำค่าไฟที่เป็นมติครม.เมื่อวานเฉพาะ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์เป็นประจำอยู่แล้วจะทราบวิธีการใช้สิทธิ์คนที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ได้รับส่วนลดตรงนี้นะครับเพราะเป็นการคำนวณส่วนลดโดยที่ วิธีการใช้สิทธิ์นั้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาก่อนด้วยนะครับแล้วก็เมื่อบิลค่าน้ำค่าไฟมาก็เอาบิลไปชำระพร้อมกับบัตรสวัสดิการแล้วจะได้เงินก้อนนั้นที่เป็นค่าน้ำค่าไฟที่จ่ายจริงไป คืนมาในเดือนถัดไปนั่นคือวิธีการใช้สิทธิ์ของ ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ใช่สำหรับคนทั่วไปนะครับ โดยมีการปรับวงเงินนะครับโดยเดิมค่าไฟนั้นต้องไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทก็เพิ่มเป็นไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท ค่าน้ำก็เช่นเดียวกันครับค่าน้ำเดิมไม่เกินหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ก็จะเป็น ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ว่า จะออกให้เฉพาะหนึ่งร้อยบาทแรกนะครับนี่คือเงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะครับก็มีการปรับสองเรทนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของเบี้ยความพิการนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเงินที่ใส่เข้าไปในบัตรสวัสดิการซึ่งมีความคาบเกี่ยวกันนะครับเบี้ยความพิการนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อายุเกินสิบแปดปีนะครับมีบัตรสวัสดิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยความพิการนะครับเพิ่มเติมนะครับจากที่ได้รับปกติแปดร้อยมารับในบัตรอีกสองร้อยก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน ต่อคนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของเบี้ยความความพิการนะครับที่บอกว่า หนึ่งพัน บาทนั้นนะครับจะมาแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีการแบ่งกลุ่มอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วภาพรวมรายละ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ถ้าหากว่านับรวมกันก็จะได้ หนึ่งพัน บาทเมื่อรวมกับเบี้ยปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะนำมาแจกแจงให้ทราบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือภาพรวมนะครับทั้งหมดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เมื่อวานก็มีมติครม.ว่าให้ดำเนินการเปิดรับลงทะเบียนใหม่ หลังจากนี้ไปก็ก็คงต้องรอ ฝั่งของกระทรวงการคลังกำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์ออกมา ก็มาติดตามกันว่าหลังจากนี้นะครับจะมีการประกาศหลักเกณฑ์แล้วก็กำหนดการอย่างไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดใดๆออกมาเป็นแค่มติครม.ให้ดำเนินการลงทะเบียนกลุ่มใหม่เท่านั้นเองนะครับ และนี่คือ ภาพรวมนะครับข่าวสารมาตรการทั้งหมดนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารเพิ่มเติมในระหว่างวัน หรือหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ